สวัสดีครับบ่าวบอมคนมักรถนะครับ คลิปนี้ พามาดูเสี่ยกบครับเสี่ยกบป๋ากบ บ้านทุ่งชัยจกครับ มารับจ็อบครับ รับจ็อบงานเล็กๆครับ เป็นดันป่า แล้วก็ทำการไถครับดันเสร็จก็ไถครับนี่ รับพันหนึ่งครับพี่น้อง ตอไม้ก็เยอะนะ ตอไม้เยอะ ป๋ากบไม่กลัวครับ ใส่ผานพวนมาเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนครับ ทีแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นผานสามเอาผานสามมานะ คิดว่า งานไม่ใหญ่นะก็เลยไม่เปลี่ยนครับ เอามาแบบนี้เลย เมื่อวานไปไถพวนครับไถพวนล่องยาง มาว่าอู้ อู้ โดดตอเลย ขึ้นตอเลยครับเมื่อกี้ โอ้ เมื่อวานไปไถพวนล่องยางพี่น้อง วันนี้มารับจ็อบครับวันนี้มีงานเล็กๆน้อยๆครับ มารับจ็อบ หรือป่าออกครับแล้วก็ไถ ประมาณหนึ่งงานนิดๆเกือบสองงานนะ ตอนนี้ก็ดันเสร็จแล้วก็กำลังไถครับ ไถพวน เจ้าของน่าจะปลูก หวายหรือเปล่า อยู่กับคูโบต้าครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง อยู่กับป๋ากบนะครับ ต่อได้ป๋าโอ้โหขึ้นต่อเลยครับเนี่ย ไถด้วยผานหกครับ บาแกก็เติมน้ำมัน B บี สิบ นะครับพี่น้อง เติมน้ำมัน บี สิบ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานปกตินะ แรกๆก็อาจจะมีควันดำบ้างครับ นิดหน่อย ตอนนี้ก็ปกติครับ โอ้ คอมต่อเลยครับนี่ ออกไปแล้ว ต่อไม้เก่าครับ อ่า ดันเลย ดันทิ้งเลย ป๋ากบกำลังดันครับ ดันต่อไม้เก่า ดันออกไปเลยป๋า พ่อถอย รถก็ โอ้ ถือว่าทำงานพอสมควรนะ หนึ่งเดือน ชั่วโมงบินไปที่ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบแล้วครับ ร้อยเจ็ดสิบนิดๆครับ ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง นะ คันนี้ รถป๋ากบครับ เสร็จงานนี้ตอนบ่ายๆแก่ๆก็จะไปดูงานครับ อยู่อีกจุดหนึ่งครับ ผมสระหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ เห็นแกว่าอย่างนั้นนะ รอดูครับ รอดู เดี๋ยวถ้าป๋ากบได้งานตรงนั้นผมก็จะไปถ่ายให้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ โอ้ ลากไม้ครับ รากไม้เยอะจัดครับ ด้านล่างน่าจะเป็นลูกรังนะ ดูสิครับ ลูกรังแดงๆเลย แดงสวยครับลูกรัง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับพี่น้องบ่าวบอมคนมักรถครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถครับ โอ้โอ้ ป๋ากบเล่นอะไรอ่ะ โอ้ ไถค่อนข้างยากนะครับนี่ ตอไม้นี่โอ้มีทุกจุดเลย ไถสับหน้าสับหลังอยู่นี่ ค่อยๆไถนะป๋านะ รับงานพันหนึ่งครับนี่ คุ้มไหมพี่น้องพันหนึ่งครับ คอมเมนต์มาดอกมาบอกสิ ป๋ากบจะได้รู้นี่ มันจะเพื่อนกันกับแกนะ หนึ่งพันบาทครับ ทำงานมาจะสองชั่วโมงแล้วนี่ ชั่วโมงละห้าร้อย <laughs> เออคุ้มอยู่ป๋าคุ้มอยู่น้ำมันถูกช่วงนี้ เป็นกันเองนะป๋ากบนี่ งานเล็กงานน้อย งานใหญ่ รับหมดครับป๋ากบครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการไถสวนไถนา ดันดินครับตีป่า ป๋ากบรับหมดนะพี่น้อง บ้านแกก็อยู่บ้านทุ่งชายจกครับอำเภอเซกา สนใจเรียกใช้บริการได้นะครับ ป๋ากบรถไถซิ่งครับ เอาซิ่งไว้ก่อน เข้าร่มครับเข้าร่ม ใกล้เสร็จแล้วแหละ เหลือไม่เยอะครับ โอ้ต่อได้ปะอู้ เหยียบต่อไม้ครับเมื่อกี้ โอ้ ลากไม้ครับ เยอะจัดเลย ตั้งใจขับแท้ <laughs> ตั้งใจขับมากนะครับนี่ต้องมีสมาธิ <laughs> ตอไม้เยอะครับ <laughs> มันจะตอครับนี่ สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะ เมื่อเช้าไปกรีดยาง ตกสายๆมาเอารถมาไถนะ มารับจับ ป๋ากบนี่ ใกล้เสร็จแล้วครับ โอ้ ขาดเลย ไถขาดเลยนะ ไถขาดรถ จะออกแหละ ต่อไม้ครับ อ้าว ป๋ากบดันเลย จะออกแล้ว เอา เอา บ่ออก ไม่ออกครับ <laughs> เออ เมื่อกี้ผ่านหลังสับเอา ค่อมไปเลย ดูดิมันจะออกไหม โอ้โอ้ โอ้ ไม่ออกหรอกผมว่า ดูตอไม้ครับ น่าจะเสร็จแล้วนะ เหลือนิดเดียวครับ ดึงรอบสองรอบก็น่าจะเสร็จนะ เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยครับพี่น้อง บ่าวบอมคนมักรถครับ สวัสดีครับ